เธอจำได้ไหมว่ามีอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินในกวามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มในกว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกทุกวันยังจำได้ไหมเรื่องราวเล็กๆแต่สุด อบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำ นี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำได้หรือเปล่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำได้ไหม